สวัสดีที่ทุ่งนาครับผม สวัสดีพี่น้องครับ รับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ กับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว นี่ครับพี่น้องวันนี้ ย้ายออกมาทุ่งนาแล้วครับ พลังงานฟรีของเราครับ อยู่ทุ่งนาเราหมดแล้วครับผม โครงการทุกโครงการครับเนี่ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพลังงาน ฟรีนะครับ ฟรีจากแสงอาทิตย์ แล้วก็ กำลังจะพัฒนาให้มันเป็นพลังงานหมุนเวียนครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะพี่น้องนี่ นี่ มันจะลองด้วยกันเลยนะครับ แพ้อะไรครับ
<laughs> อะไรอยากหัว ยังไม่ยอมแพ้ครับพี่น้องครับ
ไม่ มันต้องยอมแพ้อะไร ก็คือเราทำอยู่นี่เรา เราไม่ได้หวังผลอะไรที่ว่า แบบจะต้อง ไปซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นนะครับผม ที่ผมทำนี่ก็คือ หนึ่งนะครับ ทำเพื่อความสงสัย และให้พี่น้องดูด้วยนะครับ ว่า ความสงสัยนี่ มันมีนัยยะยังไงครับ ที่หลายๆคนสงสัยเนี่ยว่ามันทำได้ไหมอาทิพลังงานหมุนเวียนพลังงานฟรีพลังงานอะไรนี่ ก็เลยมีไอเดียนะครับ มีไอเดียหลายๆอย่าง หลายๆอย่างที่ผมนำเสนอมาน่ะทดลองให้ดูมาเนี่ย มันก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าบางสิ่งบางอย่างก็คลายข้อสงสัยไปแล้วนะครับ หลายๆจุดนะครับผม
ว่าอันไหนมันทำ
หลายๆจุดไปแล้ว
อืม
คนไหนที่ติดตาม ได้ดูมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยก็จะได้รู้ว่า ตัวไหนมันทำได้ตัวไหนมันทำไม่ได้ครับผมอ่า ก็ดำเนินการมาถึงจุดนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมเครื่องทั้งสองตัว ทั้งงานประดิษฐ์ทั้งสองอย่างนะครับ ก็มาอยู่ที่ทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว พลังงานหมุนเวียนนะครับ พลังงานฟรีพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานกังหันน้ำหมุนเวียนครับ
อืม
ก็คือโครงการทุกอย่างที่ผมทำให้ดูนี่ มันเหลืออยู่อีกโครงการเดียวครับที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือโครงการ อ่า เฮ็ดอันนั้นใหญ่สุดนะครับ ก็คือ
ยัง
ไปแต่เฮ็ดที่หลังหมู่นะครับ ไปแต่เฮ็ดที่หลังหมู่ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยแหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าของทุกอย่างก็มีเบิดแล้วนะครับ
มีหยัง อืม
มีเบิดแล้วนะครับ อุปกรณ์ ทยอยนำเข้ามา
<laughs>
<laughs> เบิดแล้วพี่น้องซื้อมาครบทุกอย่างแล้วว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์บ่ว่าจะเป็นกังหันน้ำนะครับเฮ็ดไปแล้ว
กองเอเล่อยู่พี่น้องเอ้ย กองเอเล่อยู่สอดไป
อันนี้ก็บางสิ่งบางอย่างก็ของที่ได้รับบริจาคมาจาก ร้านต่างๆนะครับเพิ่นให้บริจาคมาจังเช่นตัวนี้ครับพี่น้องทางชาลีมอเตอร์ครับให้มา
อืม
งานวิจัย ดี ไอ วาย ทดลองครับอันนี้เป็นเครื่องเทียนปั่นไฟนะครับ ขนาด ไม่ไม่มีจำกัดครับตัวนี้มันจะปั่นได้จนร้อยกว่าโวลต์นั่นแหละครับ ร้อยกว่าโวลต์นะครับแต่ว่าเป็นออกมาเป็น ดี ซี นะครับก็มาต่อไดโอด bridge นะครับก็จะมา เข้าแบตนะครับเมื่อวานผมลองชาร์จดูไปแล้วนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับชาร์จโอเคได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ทำให้เป็นระบบหมุนเวียนครับผมหมุนเวียนยังไงนะครับนี่อธิบาย ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ ตัวนี้จะปั่นกระแสมาครับปั่นไฟมาปุ๊บเข้าตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะปั่นเจนออกมาปุ๊บเข้าไดโอด bridge ปุ๊บก็จะมาเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะมา ทำงานผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะผ่านมา
แม
มาเข้าไฟฟ้าตรงนี้ครับผม
่มันนี่ จักรอบละบัดนี้หนึ่งสองสาม
อ่าเข้าไฟฟ้าตรงนี้ก็จะเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นหมุนเวียนครับ
สี่ห้าหก หกรอบ
หมุนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับลองดูพี่น้อง อ่า ก็คือตัวนี้นะครับผมเบื้องต้นนะครับมันจะกินไฟอยู่ที่ สี่สิบแปดโวลต์ขึ้นไปเนาะพี่น้องสี่สิบแปดโวลต์ขึ้นไปนะครับในนี้มันจะมี switching นะครับนี่ ไฟฟ้า มันตัวนี้แปลงออกมาเป็นไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบนะครับมาแปลงเข้ากับ switching ตัวนี้อีกนะครับมาแปลงเข้า อ่าเป็นไฟ ดี ซี นะครับก็จะมาอ่านค่าเข้ากับตัวนี้อีกกิน หมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะใช้ โซลาร์เซลล์ครับสตาร์ทนะครับผมโซลาร์เซลล์สตาร์ทนะครับ เอาเบิ้งลองเบิ้งพี่น้องเปลี่ยนจังไง
บาดผู้ใดเพิ่นสินำเฮ็ดนำเจ้าได้หนึ่งหนึ่งโตสองโตสามโต
สตาร์ท
เอาเอาเฮ็ดหยังให้เบิ่งทดลองให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้ความรู้ค่ะ เราก็ได้ความรู้คือกันว่าสิ่งไหนมันทำได้สิ่งไหนมันทำไม่ได้
เอา เอา เบิร์ เนี่ยวัดโวนเข้าโตไม่ตัวนี้ไม่มี นี่ตัวนี้บ่ ตัวนี้มันอยากเปลี่ยนแน่พี่น้อง
คือบ่ บ่เอาลงรถเนาะมันอยู่รถคันขาวนู่น
เบื้องต้นเราจะวัดแบบดูนะครับแบบนี้ยังเต็มอยู่นะครับเพราะว่าแบบนี้มัน
แปดสิบสอง
สิบสองนะครับ
เห็นหัว
สิบสองโวลต์นะพี่น้องนะเฮ้ยเป็นสี่ว่ะ
ตั้งไว้ดิ พี่น้อง ปรับให้ไหมแจ้งแล้ว วัดไฟดูก่อนค่ะ อันนี้
ไฟออกมาสิบสอง
ยี่ สิบสองเลยมันยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบเอ็ดป่ะ
ยี่สิบเอ็ดนะ
ยี่สิบเอ็ดนะครับไฟออกมายี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะชาร์จเข้าไปดูว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ อันนี้ยี่สิบเอ็ด
แดงบวก
ปั่นออกมาปื๊บปื๊บปื๊บได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ตัวขีดนิดหน่อยผม
แล่นไปซื้อเอาเองอย่างดี
คือ
เป็นสร้างไฟหมุนเวียนพี่น้อง <laughs> อ่ะคลิปนี้สร้างไฟหมุนเวียนค่ะ
แบตลูกนี้ยังเต็มอยู่นะครับ ยังไม่หมดนะครับ
อันนี้ก็ได้สิบสอง สิบสองคือเก่า
สิบสอง
สิบสองค่ะ
แต่ว่าถามว่าชาร์จเขาว่ามันเขาไหมครับพี่น้อง ตัวนี้สิบสามนะครับ ตัวนี้อ่านค่าว่าสิบสามสิบสาม
อืม เอาพ่วงเราบ่ตอนนี้พ่วงกันเราบ่
ใช่
หนีมาเมื่อวานนี้ค่ะ สอง
ลองจ่ายไฟมาดูครับผม
สัญญางมาอยู่
จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับ ปั๊บ ปึ๊บ
ไฟป่ามาแต่ไส
อันนี้ดิ
อืม
เป็น สองร้อยยี่สิบหก นะครับ สองร้อยยี่สิบหก โวลต์นะครับ เข้ามา เสียงสายพานดังแอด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 
อนุกรมค่ะ อนุกรมเลย
แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเอา เบเกอร์ โซลาร์เซลล์ลงนะครับ ปั๊บ นี่ เห็นไหมพี่น้อง ยังทำงานได้นะครับ นี่เริ่มหมุนเวียนแล้วครับ
อืม
นี่พลังงานหมุนเวียนนะครับ ของแท้แล้วพี่น้อง
ของแท้แน่นอนครับ หมุนเวียน
ตอนนี้ก็คือโซลาร์เซลล์ไม่มาแล้วนะครับ โซลาร์เซลล์ถูกตัดขาดแล้วนะครับผม ตอนนี้มีแต่พลังงานที่หมุนเวียนอยู่ในนี้ครับผม อ่า เบิ้งพี่น้องมาเนี่ย
เอา คันว่ามันตัดขาดมันก็ขึ้นตัวเลขอยู่ ขอสงสัยนะ
ขึ้นตัวขั้นเอาลงเหรอเนาะ มันก็มาเลี้ยงกันดิตัวนี้มาเลี้ยงดิ
นี่นะ นี่ไง เผื่อเอฟซีเขา
นี่ตัดออกแล้ว
เผื่อ เอฟ ซี เขาว่าถ้าตัดขาดแล้วทำไมไฟมันไม่ลงอ่ะ
ถ้าไฟฟ้ามันเข้ามาปุ๊บมันก็เลี้ยงอยู่ดีครับ
อืมมันก็ขึ้นตัวเลขอยู่ใช่ไหม
อ่า เออตัวเลขมันขึ้นอยู่แต่ว่า
อ่าแต่ว่าคันอ้าวแล้วเอาลงแล้วนะพี่น้องนะ
ขั้นเอาลงแล้ว
อันนี้ อันนี้คันอ้าวไฟ ไฟฟ้า
อืม ไฟฟ้า
อันนี้แผงโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้อง
อืม ลงแล้ว
ข้อยก็บ่ได้รู้ระบบนำเลาดอก ข้อยก็ถาม งูปลาปลาไปนำเลาล่ะ <laughs>
ตอนนี้คือชาร์จเข้ามาแล้วก็จ่ายไปนะครับ จ่ายไปในตัวนั้น แล้วก็ชาร์จเข้ามา
อืม เป็นงานอนุกรมค่ะพี่น้อง งาน <laughs> ไฟฟ้าหมุนเวียน ป๊าด ผู้ใดสิเฮ็ดนำเจ้าได้ คันเจ้าสิซื้อหลายปานนี้ คัน คันมันเฮ็ดได้ มันเฮ็ดได้แล้ว ผู้ใดสิเฮ็ดนำเจ้าได้ คันเจ้าสิซื้อมาหลายโตปานนี้ <laughs> ฮะ
ตอนนี้คือ อยากรู้ว่ามัน พลังงานที่สูญเสียกับพลังงานที่ชาร์จเข้าได้หน่อยกว่านี่ก็คือ ต้องเบิ่งว่าไฟมันเบิดหรือบ่เบิดล่ะพี่น้อง เอาเบิ่งนำกันพี่น้อง ถ้ามันดับไปก็แสดงว่า มันชาร์จ ชาร์จบ่ทันครับ ชาร์จบ่ทัน แสดงว่ากำลังการชาร์จนี่น้อยกว่า น้อยกว่าไอ้ ไอ้นั่นครับผม ชาร์จเขาน้อยกว่า น้อยกว่าออก เฮ้ยชาร์จเขาน้อยก็ออกครับ